หนูจัดส่งให้ฟรีนะคะ เหมาะมากๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่ผ้าเบรกหน้าหมดผ้าเบรกหลังหมดนะคะ แล้วอยากได้โปรส่งฟรีแบบคุ้มๆแบบจัดส่งถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าวันนี้ไม่ต้องไปหาโปรที่ไหนแล้ว F ได้เลยด้านหน้าไลฟ์สดนี้นะนะคะ จ่ายค่าของนะคะ ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ใครรับใส่ราคา slash รุ่นเวฟ 110i เวฟ 125 นะ วันนี้หนูให้ลูกค้าราคาหลักสิบไม่ F แบบไม่ได้นะคะ ให้ราคาหลักสิบไม่ F ไม่ได้นะคะ ใครเอาใส่ราคามาให้หนูได้เลยนะคะ เอาไปชุดละ 99 บาทจัดส่งให้ฟรีจ้า 99 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ลูกค้าใครรับเวฟ 110i พิมพ์ 99 slash 110i ค่ะ ใครรับ 125 นะคะ ใส่ 99 slash 125 แล้วแคปรูปส่งเข้า inbox เพจได้เลย ด่วนเลยลูกค้าราคานี้คุ้มมากนะคะ 99 บาทจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มแล้วนะคะ CF ด้านหน้าไลฟ์สด 99 บาท วันนี้ขอ 1 แชร์ค่ะ ส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ 99 บาทลูกค้าสามารถเลือก